สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับแล้วก็หลายพื้นที่ก็มีฝนตกลงมา โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยปลูกมันหรือว่ากำลังจะปลูกข้าวนะครับก็เริ่มที่จะดำเนินการใส่ปุ๋ยนะครับทีนี้วันนี้เรามาเช็คในส่วนของราคาปุ๋ยเคมีนิดนึงนะครับว่าวันนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับเป็นราคาโดยการประมาณการนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าราคาปุ๋ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยี่ห้อปุ๋ยแล้วก็พื้นที่นะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่ในเรื่องของการขนส่งก็มีราคาที่แตกต่างกันและก็ที่สำคัญ ร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยก็อาจจะไปตั้งราคาที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นราคาภาพรวมโดยเฉลี่ยนะครับของปุ๋ยแต่ละสูตรซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีหลักนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะเป็นแนวทางอาจจะไม่ตรงกับในส่วนที่ท่านผู้ชมอยู่นะครับอาจจะซื้อได้ถูกหรือแพงกว่านี้แต่ตรงนี้เป็นราคาโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกัน ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดได้รับการสนับสนุนจากสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับก็เป็นฮอร์โมนเสริมนะครับใช้ฉีดควบคู่กับปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยหลักนะครับก็เป็นเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะครับ ถ้าปกติหน้าซองหกร้อยบาทนะครับสั่งซื้อผ่านส.เกษตรวันหยุดก็เหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ห้าซองขึ้นไป เหลือซองละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าสั่งตั้งแต่สิบซองขึ้นไปหนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับก็ เหลือซองละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมรวมกลุ่มกันนะครับหาเพื่อนที่จะซื้อแล้วก็มาซื้อด้วยกันดีกว่านะครับก็ซื้อเป็นกล่องไปพอไปแบ่งกันก็จะเหลือแค่ซองละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับตก สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็รวมตัวกันมาซื้อนะครับฉีดได้บ่อยนะครับทั้งข้าวทั้งอ้อยแล้วก็มันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาปุ๋ยเคมีวันนี้กันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ในแต่ละพื้น ในแต่ละสูตรนะครับ ย้ำว่าเป็นราคาโดยเฉลี่ยนะครับเพราะแต่ละพื้นที่แต่ละยี่ห้อราคาไม่เท่ากันนะครับ ไปดูสูตรแรกนะครับเก้าสามเก้านะครับ เอ็น พี เค เก้าสามเก้า ราคากระสอบละหกร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับหกร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อห้าสิบกิโลกรัมนะครับหนึ่งกระสอบมีห้าสิบกิโลกรัมเก้าสามเก้านะครับไนโตรเจนเก้านะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพแทสเซียม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหกร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับตรงนี้จะมี ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเยอะนิดนึงนะครับก็ตกกระสอบละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับโดยประมาณขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็สถานที่ในการ ขายนะครับแล้วก็ราคาที่ตัวแทน จำหน่ายตั้งไว้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้ฝนตกมาเยอะปุ๋ยอาจจะมีราคาขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ซื้อปุ๋ยได้ราคาถูกก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งที่คนใช้น้อยนะครับ มาดู สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับราคาอยู่ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับต่อกระสอบนะครับ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเน้นในส่วนของ ตัว K นะครับเยอะนะครับเน้นในเรื่องของการสร้าง สร้างผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหรือเป็นผลนะครับเช่นเดียวกับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเน้นในการสร้างหัวหรือว่าสร้างผลนะครับเป็นเรียกว่าบำรุงผลผลิตนะครับ ไปดู สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวสุดท้ายเยอะนะครับตัวโพแทสเซียมเยอะก็เน้นในการ สร้างผลผลิตนะครับ ราคา เก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อกระสอบต่อ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับหนึ่งกระสอบ ห้าสิบ กิโลกรัม สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้า นะครับ สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับสูตร สิบห้า เจ็ดสิบแปด ตรงนี้บำรุงทั้งในส่วนของต้นของใบแล้วก็บำรุงในส่วนของผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นผลหรือว่า หัวนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย บาทนะครับโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็สถานที่ขายนะครับ สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย บาทนะครับต่อ ห้าสิบ กิโลกรัม ไปดูสูตรเสมอนะครับตรงนี้ที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหนดีนะครับจริงๆแล้วปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือปุ๋ยสั่งตัดนะครับดู ลักษณะของดินแต่ละพื้นที่ ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าปุ๋ยขาดดินแถวนั้นขาดพื้นที่ขาดธาตุอาหารอะไรเป็นดินทรายดินร่วนหรือว่าดินเหนียวนะครับ ก็ไม่รู้จะใช้สูตรอะไรก็ใช้สูตรที่เราเรียกว่าสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับก็ตรงนี้สูตรนี้ครอบคลุมหมดนะครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงดอกบำรุงผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหรือว่าผลนะครับ สิบห้า สิบห้า อยู่ที่กระสอบละ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทต่อห้าสิบกระสอบห้าสิบกิโลกรัมนะครับนี่คือในส่วนของสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ สูตรเสมอ สิบหก แปด แปด ตรงนี้ก็ใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ ปลูกมันหรือปลูกข้าว สิบหก เยอะนะครับตัวธาตุตัวแรกเยอะไนโตรเจนเยอะก็คือไปเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตของใบของลำต้นนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบนะครับต่อ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะครับ สิบหก แปด แปด นะครับ อีกยี่ห้อหนึ่ง สิบหก สิบ เอ่ออีกสูตรหนึ่ง สิบหก สิบหก แปด นะครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะว่าเวลาตัวเลขเยอะๆราคาก็จะแพงผลรวมของตัวเลขสามตัวนี้เยอะนะครับก็ ราคาก็จะแพงหมายความว่าเขามีการใส่ธาตุอาหารเข้าไปในปุ๋ยเยอะ ปุ๋ยส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาจะเป็นธาตุอาหารอยู่ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับอย่างกรณีนี้ สามสิบสองบวกแปด ก็คือมีธาตุอาหาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือจะเป็นดินหรือว่าเป็นวัสดุประกอบนะครับที่เป็นเม็ดนะครับที่ประกอบเป็นเม็ด แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน บาทต่อกิโลต่อกระสอบนะครับกระสอบหนึ่งห้าสิบกิโลกรัมนะครับแปด สิบหก สิบหก แปด นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับสิบหก สิบหก สิบหกนะครับสูตรเสมอนะครับตัวนี้ ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงเนื่องจากว่ามีธาตุอาหารเยอะนะครับ ก็ราคา เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อ ห้าสิบ กิโลกรัมหรือว่าต่อหนึ่งกระสอบนะครับสิบหก สิบหก สิบหกนะครับสูตรเสมอนะครับ ไปดูอีกสูตรนะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับตัวนี้เน้นเร่งการเจริญเติบโตของ ลำต้นของรากของใบนะครับแล้วก็เน้นดอกนะครับก็คือช่วงที่พืชกำลังจะออกดอกนะครับกำลังจะออกผลผลิตนะครับ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อกระสอบนะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับตัวนี้รวมธาตุอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีธาตุอาหารอยู่ในปุ๋ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสารสังเคราะห์เป็นดินเป็นอะไรบ้างนะครับที่เป็นส่วนประกอบเฉยๆนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปสูตรเสมออีกตัวหนึ่งนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็มีธาตุอาหารเยอะนะครับ ก็ไม่รู้จะใช้อะไรก็ใช้สูตรเสมอไปเลยนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับ ครอบคลุมทั้งหมดเลยเน้นจเจริญเติบโตจนกระทั่งออกดอกแล้วก็เน้น ไปเพิ่มผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวหรือว่าผลนะครับ สิบแปด แปด แปดนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบนะครับ ก็สิบแปด แปด แปดนะครับ ต่อไปนะครับสิบแปด สี่ ห้านะครับหกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยบาทต่อกระสอบนะครับ สิบแปด สี่ ห้า เน้นต้นนะครับตัวนี้สามสิบ ศูนย์ ศูนย์นะปุ๋ยยูเรียนะครับสามสิบ ศูนย์ ศูนย์ก็เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบนะครับสามสิบ ศูนย์ ศูนย์สำหรับท่านผู้ชมที่จะ กำลังจะปลูกแล้วไปไปเร่งการเจริญเติบโตของเขานะครับเร่งในช่วง ที่เขากำลัง จะเจริญเติบโตก็ไปเร่งใบเร่งลำต้นนะครับก่อนที่จะออกผลนะครับสามสิบ ศูนย์ ศูนย์นะครับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลต่อกระสอบนะครับต่อไปสามสิบห้า ห้าสิบนะครับ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบต่อกิโลกรัมนะครับ สามสิบห้า ห้าสิบตัวนี้จะมีในส่วนของยูเรียเยอะนะครับก็เร่งการเจริญเติบโตนะครับไนโตรเจนแล้วก็มีในส่วนของเร่งดอกด้วยนะครับสิบห้า สามสามนะครับ หกร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยบาทนะครับในส่วนของ ราคาต่อหนึ่งกระสอบนะครับนี่คือราคาภาพรวมของปุ๋ยในช่วงนี้นะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับย้ำว่าเดี๋ยวจะมีท่านผู้ชมแย้งมาว่าราคาที่ซื้ออาจจะไม่ใช่ราคานี้ราคาปุ๋ยขึ้นอยู่กับในส่วนของยี่ห้อปุ๋ยนะครับยี่ห้อปุ๋ย ที่บางยี่ห้อที่เป็น ที่ติดตลาดก็จะราคาแพงหน่อยมีค่าโฆษณาค่าประชาสัมพันธ์เยอะหรือ สถานที่ในการขายนะครับใกล้ไกลบวกค่าขนส่งแล้วก็ราคาที่ตัวแทนนะครับราคาที่ตัวแทนจำหน่ายเอาไปบวกเพิ่มนะครับก็จะกลายเป็นในส่วนของราคาขายปลีกนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นฤดูฝนนะครับราคาก็อาจจะเริ่มขยับนะครับถ้ากลางฤดูฝนประมาณเดือนสองเดือนนี้อาจจะมีการขยับขึ้นได้นะครับในส่วนของราคาปุ๋ยขยับขึ้นตาม demand supply นะครับก็คือในช่วงหน้าฝนมีการใช้ปุ๋ยเยอะ ก็จะส่งผลทำให้ราคาปุ๋ยแพงไปด้วยปุ๋ยราคาถูกก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเนื่องจากว่ามีคนใช้งานยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเป็นไปตามลักษณะของ demand supply นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับปุ๋ยหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลกรัมนี่ เป็นปุ๋ยจริงๆไม่ถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารจริงๆประมาณ ห้าสิบกิโลนี่เป็นธาตุอาหารจริงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนะครับสิบถึงยี่สิบกิโลกรัมนะครับที่เหลือจะเป็นดินเหนียวหรือเป็นองค์ประกอบส่วนประกอบที่เข้ามาปั้นรวมเป็นเม็ดนะครับ ซึ่งก็เป็นธาตุอาหารที่ ก็แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนก็ควรจะใส่ถ้าจะได้ผลดีเห็นผลทันตาคือใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็เร่งด้วยฮอร์โมนเสริมก็ไปได้นะครับโดยเฉพาะรุ้นไร่นะครับก็ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดในการ ผลิตคลิปดีๆออกมาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับโดยการสนับสนุนในส่วนของรุ้นไร่นะครับย้ำว่าสั่งซื้อทางสอเกษตรวันหยุดเท่านั้นนะครับก็จะได้ร่วมสนับสนุนในการ ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ สอเกษตรวันหยุดตอนนี้ก็มีทุกช่องทางนะครับทั้งช่องทางสีแดงช่องทางหลักนะครับคนติดตามกำลังจะเข้าสู่แสนคนแล้วก็ช่องทางสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็ สองสาม หมื่นคนแล้วก็ช่องทางสีดำนะครับช่องสีดำก็ตอนนี้ก็เกือบ สองหมื่น คนแล้วนะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมสนับสนุนสอเกษตรวันหยุดเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ